อย่าไปอินมันนะครับกับคำว่าพิทบู red nose ทุกวันนี้เจอแต่ brand dog red nose ถ้าถ้าพ่อค้าบอกว่าพิทบู red nose เนี่ยแสดงว่าพ่อค้าหลอกขายแล้ว Morning ครับแม่ดาแอนโดฟิน แจน แจน morning แม่ดาก่อนเร็ว แล้วเป็นไรเสียเหรอ อ่าแกป่วยครับเป็นโรคประจำตัวครับ เก้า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  จำไว้นะครับถ้าพ่อค้าบอกว่าพิทบู red nose เนี่ยแสดงว่าพ่อค้าหลอกขายแล้วละ ถ้าแบบถ้าบอก brand dog red nose เออนะเชื่อได้ครับ น้อยตัวครับ ที่จะเป็นพิทบูครับสมัยนี้ มีลูกเดวิลอ่ะชื่อลูกตาลอ่ะ แต่ตอนนี้ป่วยอยู่ เป็นไรกันไหมล่ะลืมไปแล้ว <laughs> ไม่ค่อยจำอะ ไม่เอาน้ำชามาด้วยเอาน้ำชาดื้อ น้ำชาดื้อ มองหน้าเหรอ ไม่ไม่มองแบบนี้ ไม่มองแบบนี้ไม่มองแบบนี้ ติดเข็มกลัดมาป่ะลูก เออ พี่พัดอ่ะ อ๋อ แม่ปอมแปมไปเนี่ยป้าแป้มาแล้วเนี่ยแม่ปอมแปมอะ เช้านี้ยังไม่เห็นหน้าแม่ปอมแปมเลยเนี่ย แม่ปอมแปมยังไม่ตื่นแน่เลยเนี่ย ระบายความร้อนหน่อยปึ๊บปึ๊บ อาจจะปั๊บปั๊บ ฮะ เนี่ยมองแบบเนี้ย <laughs> เค็มเค็มแจน <laughs> แม่มาแล้วแม่ไปใส่บาตรมาแล้ว มีลูกอายุตอนเท่าไหร่ใครครับ ใครมีลูกอายุตอนเท่าไหร่ ไอ้น้องเอิร์ธมัน กี่ขวบแล้วไม่รู้ ตัวมันเล็ก ดื้อน้องเอิร์ธอะ ไอ้น้องเอิญน้องเอิญ พูดไม่ค่อยเพอหรอก <laughs> พูดห้วนๆ อ๋อลมพัดเย็นดี ดูลมพัดอ่ะเห็นต้นไม้ไหม ต้นไม้ข้างหลังอ่ะ อ๋อมาแล้ว ลูกเขยมาแล้ว ลูกเขยสุดหล่อ แอนตายอาจารย์ แอนตายก่อน พี่พัด พี่พัด ฮะ พี่พัด ครับสวัสดีครับ ไม่ไปหรอกพี่พัดไม่เล่นด้วยหรอก <laughs> ฮะ จะเล่นจะเล่นกับพี่พัด <laughs> พัทยาไม่มีลมเลยอ่ะร้อนมาก โอ้ดูดูที่นี่แล้วกันเนี่ย ลมพัดตลอดอ่ะ <laughs> แอนแอนทำตัวน่ารักอ่ะ จ้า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  จ้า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  จ้าจ้า จ้า ฮะ เราว่างๆเนี่ยเราไปทำการฝึกทหารกันดีกว่ามั้งฮะ แจ้น ฮะเอาไง เห็นพ่อตายังหนุ่มเลย <laughs> ไม่ดีอ่ะเห็นพ่อตายังหนุ่มเชื้อผมแรงไงแบบนี้ เชื้อพ่อผมแรงก็แบบนี้แหละ <laughs> ไม่เด็กหรอกเนี่ย <laughs> ผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่มันก็เป็นแบบนี้แหละหน้าตาดีเป็นธรรมดาใช่ไหม เซลล์มันก็ไม่ตาย และผมเป็นคนที่ไม่คิดอะไรมากมายไงก็เลยดูหน้าเด็กไง แอนดึบๆได้ไหม <laughs> หนักตูด ต้องได้เลยฮะถ้าแทดมันยังทำได้เลย แต่แอนก็ต้องทำได้เลย ตูดใหญ่เลยไข่หนักไข่ หนักไข่ชมพู <laughs> หน้าตาละอ่อนเหรอไม่ด่า <laughs> ไหนเข้าที่เลยนอนนอนได้ละ เอ้า โดนกล้องอีกมั้ย ในรถทำงานลูกเขย <laughs> ตูดใหญ่ไข่ชมพูครับ <laughs> ชมตัวเองก็มีด้วย <laughs> สวัสดีสวัสดีตอนเช้าครับแม่นุช ไปงาน อิมแพค เมื่อไหร่เจอกันค่ะ พ่อลูก พ่อและลูกๆน้องแอน <laughs> ขอบคุณมากครับแม่เล่าสู่กันฟัง สร้างสรรค์สังคม <laughs> ชื่อชื่อแม่อะไรไม่รู้ผม <laughs> แม่ชื่ออะไรนะแม่ชื่อเล่นชื่ออะไร มอร์นิ่งครับแม่อะไรอะ บักท่องวะ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อืม Morning ครับครูเจ แม่อิ๋วนะครับเล่าสู่กันฟังโอเคครับแม่อิ๋วสวัสดีครับ เมื่อคืนก็ดึก แม่มะลิมายังใช่แม่สายพินแม่มะลิหายไปไหนไม่รู้เนี่ย หายไปทั้งคู่เลยเนี่ย แม่มะลิ <laughs> นอนนอนแก้ผ้าตื่นยังไม่รู้ <laughs> ใส่ใส่นอนแก้ผ้าแล้วอากาศ เย็นดีด้วย <laughs> หลับยาว ใช่ครับนั่งรับลมกันเย็นเลยครับ <laughs> ไม่ไม่ได้นอนแอร์พัดลม ใช่ <laughs> ผมก็ยังสงสัยอยู่ <laughs> ยังไม่มีใครส่งรีวิวมาให้ผมเลยเนี่ย อะไร ไม่ เอ๊ะ พอยัง ตายเลยอันตายเลย อันขอมือก่อน ขอมือก่อนอ่าตาย <laughs> อันตายแล้ว อันตายแล้วแม่ อันตายอ่า อ่าอันตาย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  อันตาย อันตายละโอ้ อันตาย ตายแล้วไง อันตายละโอ้ยน่าสงสาร โอ้ย น่าสงสารจังเลย อันตายแล้ว ไม่ แน่นๆเลย ปั๊บนี่นะสวัสดีครับ อาเจ้า ปั๊บไปนี่สวัสดีครับ โอเค อาจารย์สวัสดีครับเออ เอารางวัลไปรางวัลไปรางวัลไป รางวัลไปรางวัลไป อืม ไม่ นั่งลง อืม กระแทกหน้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เจ็บเลยเนี่ย ไม่ อืม นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งลง แหวงแหวง เจ็บเจ็บเจ็บ หน้าพังทำไงเนี่ย เจ็บหน้าเลย <laughs> กระแทกหน้าเจ็บเลย มันเล่นแรง ไม่รักแล้ว เออ ไม่รักแล้ว ไหนเนี่ย เร็ว เอาเร็วดีกันเร็ว เร็วดีครับ ขอมือกัน ขอมือกัน ทางนี้ ขอมือทางนี้เร็ว ขอมือกัน โอเค ใช่มันจะเล่นด้วย เจ็บเล่นแรง เล่นกับมันไป พักใหญ่แล้ว เอารถ เออ ไปแจ๊รับพักกันเร็ว เสือ
ไอ้นี่จะไปยังไงคะ
พานั่งหลังนั่งหน้าองค์หนึ่ง
แล้วก็บอกเอาเสือมาก็ไม่เอามา
ก็บอกให้เอาเสือมา คอย ไม่ คอย คอย อ่าจะรีบขึ้นไปไหนแล้วเนี่ย กลัวไม่ได้ขึ้นไงเน่ทางนี้ อืม ไม่เสื่อมันเก่างั้นน่ะ นั่งได้นะ ไปเราพากันดีกว่า <laughs> กวนตีนพาดีกว่า อะไรเนี่ย
โมงโมงยี่ห้าเขาออกมาก็ได้
ไม่เป็นไรไปรออยู่นู่นก็ได้
เอาแล้วแต่ เอาไปรอนู่นก็ได้บอกว่าโมงยี่ห้าเขาออกมาก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์เขายังไม่มาเลย
ครับ
ผมกว่าแล้วกว่าจะออกมาแล้วเออ
ครับ กระแทกซะเจ็บเลย โอ้ยมันเล่นแรง เดี๋ยวแมลงวันออกกัน ยุงด้วย ต้องคอยกำลามันตลอดนะครับไม่งั้นมันเล่นแรงเจ็บ ต้องให้มันเล่นเบาๆไม่ได้เหมือนมันไม่ใช่หมาตัวเล็กๆ พาไม่ตกใจครับพาก็เลี้ยงหมาเยอะ ใช่ไหมจ๊ะถ้ากลัวก็ไม่ต้องขึ้น ใช่ไหมอ๋อลืมเปิดแอร์ให้มัน ไปโกรธมันทำไม <laughs> เราเราเล่นกับมันมันเป็นเรื่องปกติของหมาอยู่แล้วครับหมามันเล่น หมามันเล่นแรงปกติแล้วตัวมันใหญ่ อืม เดี๋ยววางวางแล้วไลฟ์ใหม่ดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาวไปผมขี้เกียจไปตัด <laughs> ใช่ครับธรรมชาติของหมาแรงมันเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวเสียบชาร์จไว้ก่อน อืม ดีน่าบอกว่าเปิดแอร์เหรอ มันรู้มากมันอะ ลมหนาวยอดเขาตั้งนาน เราทำทานทุกความเงา เฮ้ย นั่งหน้าหนึ่งหลังสี่ครับ ลองแมงวันบินเข้าปากอ่ะ เมื่อเช้าเจ้าเดวิลมาแล้ว แต่เดวิลมันดุกดิก มันเจอหมาไม่ได้ เจอหมาแล้วมันอยู่ไม่นิ่ง อ๋อทำโต๊ะสองเอาไม้กระดานก็ได้ครับไม้อัดใช้ไม้อัด เดี๋ยวต้องทำเบาะ <coughs> ต้องทำเบาะใหญ่ๆเลย คิดอยู่จะทำเป็นเป็นเป็นแบบแยกอะ เสียบ เออ พ่อแรงแอนก็เล่นแรง <laughs> ตีแอนแรงดังสนั่นเลย <laughs> แหมแม่ลิต้าเข้าข้างลูกอ่ะ อ่ะ นิมนต์ครับ นั่งนั่ง
อ้าว
นั่งหน้านั่งหน้านั่งหน้าองค์ครับ หลังสี่หน้าหนึ่งครับ แต่แอนเนี่ยนั่งน้ำลายย้อยอย่างนั้นเลย
อาจารย์พร้อมไหมครับ
ต่อไปนะครับ ไป แมนด็อกสายบุญครับแม่อัญชลี <laughs> อยู่มองตาส่งอ่ะ มองส่งอ่ะ หล่อไม่ไหวเลยอะ <laughs> แกล้งพระอาจารย์เมื่อกี้บอกทำไมต้องนั่งน้ำลายไหลเลย พระ <laughs> อาจารย์เปิดประตูมาร้องอุ้ย ขำไม่ไหว ถอยมันอยู่ร่มดีกว่า ตรงนู้นมันร้อนแล้ว นึกว่าจะกินพระอาจารย์ซะแล้ว <laughs> ไปเราไปข้างล่างกันดีกว่า เอาไง ฮะ มันกลับได้ยังไม่รู้กล้องเนี่ย เดี๋ยวลองกลับดูก่อนถ้ากลับไม่ได้ค่อยไลฟ์สดใหม่ เนาะ <laughs> นั่งพับเพียบเรียบร้อย